สบายดี LT Vision ผู้นำ สปป.ลาว เดินทางเยือนเวียดนามกระชับความสัมพันธ์ เว็บไซต์หนังสือพิมพ์ วี จี พี News ของรัฐบาลเวียดนามรายงานครับ ว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีฝั่นมินจิกของเวียดนาม และนายกรัฐมนตรีพันคำวิภาวันของสปป.ลาว ซึ่งได้เดินทางไปเยือนประเทศเวียดนามเป็นเวลา สาม วัน ก็คือระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ มกราคม ตามคำเชิญของท่านนายกรัฐมนตรีเวียดนาม ได้หารือแนวทางเพื่อการเชื่อมโยงเศรษฐกิจระหว่างกัน โดยย้ำความสำคัญของโครงการโครงสร้างพื้นฐานข้ามพรมแดน ซึ่งจะช่วยให้สปป.ลาวเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงในภูมิภาค เช่น โครงการสร้างรางรถไฟและทางด่วนเชื่อมฮานอยกับท่าเรือวงอ่าง จังหวัดหาติง และเวียงจันทร์ ซึ่งคาดว่าจะช่วยให้วิสัยทัศน์ของคนลาวในการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ในภูมิภาคได้เป็นความจริง นอกจากนี้ครับทั้งสองประเทศจะประสานงานในการระดมทรัพยากรต่างๆ จากหุ้นส่วนระหว่างประเทศ ให้มีการดำเนินโครงการต่างๆ ร่วมกัน ประสานงานและสนับสนุนซึ่งกันและกันในเวทีระหว่างประเทศ ทำงานร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียน ในการสนับสนุนกัมพูชาให้ดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ประสบความสำเร็จ และจะประสานการรักษาท่าทีร่วมกันของอาเซียน ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวโยงกับสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค เช่นประเด็นของทะเลจีนใต้
ฝากกดติดตามกดแชร์กด
แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า
ไลค์เป็นกำลังใจ
สบายด
ให้กันแน่เด้อ
ี